สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมเกาะใต้พิภพกัน เป็นเกมสยองขวัญที่ เขาทำออกมาคือถ่ายทำกันจริงๆ ใช้คนจริงๆเล่นนะ แต่ว่าตัวเรานั้นจะต้องเป็นคนเลือกเส้นทางของเรื่องราวใน เกาะใต้พิภพนี้นะทุกคน ซึ่งเรื่องราวมันเป็นแนวสยองขวัญ horror นะ เราไปดูกันว่าเรื่องราวในเกาะใต้พิภพนี้จะเป็นยังไง ไปดูกัน โอ้ ดูเหมือนว่า เหมือนเราอยู่ในป่าแห่งหนึ่งที่แบบว่าเหมือนโดนตัดออกหมดเลยอะ ต้นไม้แห้งนะ และมีผู้ชายคนหนึ่งมองไปข้างบนฟ้า อะไรอะ พายุหมุนเหรอ โอ้ ยังไงสิ เขาเป็นใครล่ะเนี่ย แล้วยังไงต่อ เขามอง เขาเจออะไร มีคนอยู่อีก 1 2 3 4 รวมทั้งหมด 5 คน แล้วอีก 4 คนก็มองข้างบนเหมือนกัน ใครกันล่ะเนี่ย เอ๊ะ แปลกๆนะ โอ้โห แล้วไม่ โอ้ และเขาก็หายไป อ้าว เหมือนมีเสียงแบบ เสียงไซเรนเว้ยทุกคน เป็นแบบ อพยพเหรอ หรืออะไรเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่าเนี่ย และแล้วก็เจอเด็กผู้หญิง 1 คน โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้ว นั่น สเต็ปของ หนังสยองขวัญต้องก้มหน้า นั่น นาน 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 อะไรสายไปแล้วเหรอ อะไรเอ่ย เอ้า อ่ะ เออ เรามาแล้ว รอเราทำไม
头
ฉันปวดหัวจัง ฉันอยู่ที่ไหนเลยเนี่ย แล้ว
这是哪儿？
คุณ คือใครกัน
你是谁？
เออนั่นน่ะสิ
这是命运的起点，也是终点。
นี่คือจุดเริ่ม
这是你最想逃离的地狱，
ต้นและการสิ้นสุด นี่คือนรกที่เธออยากออกไปมากที่สุด
也是你一线生机。
ความหวังในการอยู่รอด อะไรเนี่ย นี่เป็นการเลือกของเรานะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นปรากฏตัวออกมานะ แล้วเขาพาเรามาที่นี่ทำไม คุณพาฉันมาที่นี่ต้องการอะไร ตบมือทำไม อุ้ย มีน้องคนนึงเล่นเกมอยู่นะ เอาอันนี้เรานี่ เราอยู่ในป่าเมื่อกี้นี่หว่า เมื่อกี้ฝันร้ายเหรอ รูป เกิดอะไรขึ้นบนโลกนี้เนี่ย ความฝันมันช่างประหลาดนัก เหมือนจริงเลย นั่นน่ะสิ
爸，
อ๋อ นี่พ่อ
终于醒了。
อันนี้ลูกเราเว้ย ตื่นแล้วเหรอคะ โอ้โห เรื่องราวเข้มข้น เราสามารถคลิกสำรวจได้นะ นี่อะไร สมุดโน้ตบันทึก พฤติกรรมและตัวเลือกนะ แล้วก็อันนี้จานข้าวเหรอ ลูกสาวของฉันทำอาหารเช้าให้ฉัน เธอโตแล้วจริงๆ โอ้ แล้วก็คลิกอะไรได้อีกไหมนะ มีหนังสือนะ หนังสือ2เล่มต้องเป็นทรัพย์สินของโรงแรม ตอนนี้ไม่ใช่เวลาอ่านหนังสือ ฉันควรมองหาที่อื่น อ๋อ อันนี้เราอยู่ในโรงแรมเหรอ อันนี้ลูกสาวคลิกไม่ได้นะ ในนี้ เหมือน มีบางอย่างอยู่ในหนังสือเหรอ วันที่6 ฉันค้นหาทุกที่บนเกาะนี้แล้ว แต่ก็ยังหาเธอไม่พบ ช่วงนี้มีหมอกเยอะบนเกาะ เกาะอะไรอ่ะ เหมือนหมอกอะไร ระเหยเลยนะมันผิดปกติ คลินิกของเกาะนี้ค่อนข้างน่าสงสัย ควรออกไปตรวจสอบนะ ปลอ ใครบนโลกนี้ที่เป็นผู้หญิง แปลกประหลาด หมายเหตุแขกคนหนึ่ง ไปหรือเปล่า ลี่ หลิวหยาง อะไรเอ่ย คนเขียนตอนนั้นอยู่ที่ไหนนี่เขาผ่านอะไรมาบ้างนะ เลวร้ายยิ่งกว่าความตาย คำพวกนั้นมันน่าสยองจริง อะไรเนี่ย มีรูปภาพ มันคือโปสเตอร์ที่เธอส่งมาให้ฉัน อะไร โอ้ อะไรอ่ะ
也好几个月音信全无。
หลังจากที่ไม่ติดต่อคุณมาหลายเดือนจู่ๆ
后来，
ก็ได้รับโปสการ์ดใบนี้
我就收到了这张明信片，
มันถูกส่งมาจากเกาะนั้นที่เราตกหลุมรักกันครั้งแรกอ๋อจดหมายจากแฟนนี่เอง
是从那岛上寄来的。这是当初我们相恋的地方。我希望你没事。
ฉันหวังว่าคุณจะไม่เป็นไรนะ
如果你还记恨我，
หาก
我想说，
คุณยัง
我们需要好好沟通。
คงไม่พอใจฉัน ฉันก็อยากจะบอกคุณว่าเราต้องคุยกันเรื่องนี้ให้จบนะ
回家吧，
กลับบ้านกันเถอะ
有什么错我都可以改。
ฉันสามาร ถแก้ไขความผิดที่ฉันทำ
我爱你，
ฉันรักคุณ
我需要你，
ฉันต้องการคุณ
我们的女儿需要你。
ลูกสาวของเราต้องการคุณนะ เอ๊ะ ทำผิดอะไรกันล่ะเนี่ยฮึ อันนี้หมดแล้ว ลูกสาวเรานะ รูปภาพเหรอ ภาพวาดเหล่านี้ เอ๊ะ ทำไมพูดว่าอีกครั้ง ภาพวาดเหล่านี้อีกครั้งหนึ่ง แสดงว่าเคยมาเหรอ นี่เตียงนะ ฉันนอนไม่หลับฝันร้ายเสมอ นี่คือห้องสวีท อันนั้นเป็นห้องลูกสาวฉัน เธอรู้สึกประหม่าทุกครั้งที่เธอลืมตา เอ๊ะ อันนี้ยังลองคุยกับลูกสาวนะ ฉันไม่รู้ว่าลูกสาวของฉันเป็นแบบนั้น แบบนี้เมื่อไหร่ บางทีฉันอาจจะใช้เวลากับเธอน้อยไปหน่อย เธอดูเหินห่างและไม่เข้าสังคมตั้งแต่แม่ของเธอหนีไป โอ้ เก็บตัวอย่างเงี้ยเหรอ น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง ประตูคือความเชื่อมโยงระหว่างสองโลก โลกภายในประตูเป็นของฉัน ทำไมความคิดแปลกๆเหล่านี้จึงผุดขึ้นมาในหัวฉันนะ โอ้ ยังไงสิ ยังไงสิ แปลกๆแฮะ หมดแล้วมั้ง อ๋อ โอเค เราปลดล็อกหมดแหละ เราหาจนทั่วแล้ว ไม่มีอะไรแล้วมั้ง ไปกัน
几点了？
กี่โมงแล้วล่ะ
啊？
ฮะ อ้าว ลูกเป็น
干嘛？
ทำอะไรเนี่ยพ่อเนี่ย หนูกำลังเล่น Free Fire อยู่เลยนะว่ะ โอ้ น้อง โอ้ย คุณพ่อ อะไรอ่ะ อ๋อ ให้เราเลื่อนนี้เหรอ โอเค โอ้โห อุ้ย เฮ้ยในกระจกเมื่อกี้ทุกคนเห็นเปล่าอ่ะ เออ ทำไมภาพเราแปลก
是幻觉吗？
ๆนี่เป็นภาพหลอนหรือเปล่าทุกอย่างบนเกาะดูไม่สมจริงเลย
在岛上总感觉不真实，
ดูเหมือนฉันจะลืม
我好像忘记了什么很重要的事儿。
บางสิ่งสำคัญ มากไปแล้วฉันต้องตามหาเธอให้พบ และกลับสู่ชีวิตปกติโดยเร็ว
我要尽快找到他，回到正常的生活。
โอ้ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้ คุณพระ อะไรเอ่ยคุณกำลังมองดูลูกสาวคุณอดไม่ได้ โอ้คุณอดไม่ได้จะพูดอะไร อย่าเพิ่งพูดอะไรมีแต่ทำให้เธอต่อต้านมากขึ้น สอนบทเรียนที่ดีให้กับเธอหากเธอไม่มีความสุขฉันจะหาเวลาคุยกับเธอในภายหลัง เดี๋ยวนะณตอนนี้เหรอ คือเมื่อกี้เหมือนเราพูดน้องเขาไม่สนใจเลยว่ะแต่ถ้าตอนเนี้ยกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ บางทีน้องยังอารมณ์หงุดหงิดไม่พร้อมฟังหรือเปล่าถ้าเราพูดตอนนี้คือจะยิ่งตีกันหรือเปล่าวะ อันนี้ละกัน อะไรอะความพอใจเพิ่มขึ้น
这地方还是老样子。
ที่นี่ยังเหมือนเดิม
爸，我有点不明白了，
พ่อ หนูไม่แค่ไม่เข้าใจถ้าผู้หญิงคนนั้น
那个女人这么对你，你还找她干嘛？
ปฏิบัติต่อพ่ออย่างเงี้ยทำไมแม่ยังมาตามหาแม่
那个女人是你妈。
อ๋อยังมาตามหาผู้หญิงคนนั้นอีกอ๋อแสดงว่าน้องโกรธแม่มากๆเลยเนี่ยที่แบบทิ้งพ่อไป
开门。
แต่คือน้องก็คือรักพ่อนะ ที่นี่ที่ไหนนี่โรงแรมเหรอ
爸，
พ่อคะ
这旅馆以前是个鬼屋哎。
โรงแรมนี้ เป็นโรงแรมผีสิงหรือเปล่า
真的假的？
ใช่เหรอ
真的，这里写着呢。
จริงสิมันเขียนมันอยู่ที่นี่
这里以前是日本鬼子的指挥部，
โรงแรมนี้เป็นสำนักงานใหญ่ของญี่ปุ่น
后来被火烧成了一片白地，
และต่อมาก็ถูกไฟไหม้ที่พื้นมีเพียงภาพวาดเท่านั้นที่รอด
就这幅画保存了下来。我之前查过，
โอ้ หนูมองขึ้นไป
黄泉岛这个名字是有来历的，
ชื่อเกาะหงฉวนมีเรื่องเล่ามาจากตำนานของญี่ปุ่น
跟日本神话有关，是日本大神伊邪那岐和他妻子伊邪那美见面的地方。
เป็นสถานที่ที่เทพเจ้าญี่ปุ่น ได้พบกับอิซุนามิอ๋อ
这人应该就是伊邪那岐吧？
โอ้ ฉันไม่คิดว่าฉันเคยเห็นภาพวาดนี้มาก่อนแต่เหมือนคุ้นเคย ลองตรวจสอบดีกว่านะมันก็น่าสงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมรูป ถึงไม่โดนไฟไหม้ ลองดูสิอิซานางิว่า อิซานางิอิซานามิภรรยาของเขาเสียชีวิตระหว่างการคลอดบุตร อิซานางิไปที่หวังเฉียนเพื่อช่วยเธอ โอ้เป็นเรื่องราว ตอนที่2บทที่3นะไอ้ยา เอ้ยแปลกๆเว้ย อุ้ย น้องคนนี้เมื่อต้นเกม จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เขาได้พบกันนะ อิซานามิกินอาหารเรียบร้อย ตัวหนอนวิ่งไปทั่ว อิซานามิกลัวแทบตาย
爸，
พ่อคะ
爸，
คุณพ่อคะ
爸，
อุ้ย
怎么了？
มีอะไรหรือเปล่าคะ อุ้ย โอ้ หุ่นสีแดง น้องคนเมื่อกี้คือเหมือนเขามาเพื่ออะไรเราไม่รู้อะ แต่ว่าต้นเกมคือน้องบอกว่าเรามาสายไปแล้ว เราไม่รู้ว่าเธอเป็นใครด้วยนะ จริงๆ ไม่รู้ทำไมถึงต้องมาหาเราด้วยอะ แปลกๆ ในฝันก็มานะ
没事，
ไม่มีอะไรลูก
没事，走。
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปกันเถอะ โอ้โห เรื่องราวเข้มข้นมาก
据丁丁调查，抗战胜利以后啊，
วิจัยของหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 หน่วยญี่ปุ่นประจำการอยู่ที่อุ้ย
一小队日军曾驻扎在这里。由于他们和外界通讯中断，没有收到天皇投降的广播，
โอ้ มีตัวละครอีกคนหนึ่ง
最后全都饿死在了这里。
อ๋อ คนนี้เหมือนทำคอนเทนต์
最残忍的是，当他们把干粮吃完了以后，就开始残忍的屠杀岛上的原住民，竟然把他们全都杀了、煮了、吃了下去。
อธิบายประวัติของที่นี่นะ โอ้โหเล่า
怕不怕？
ได้ แบบน่า
怕什么？
后
我又没
กลัวมาก
这些残缺不全的冤魂就
干坏事。
อะไร หนูไม่ได้ทำร้ายใครสักหน่อย
徘徊在了这个岛上，渐渐的化成了浓雾。
โอ้วิญญาณร้ายกลายเป็นหมอกโอเค
还传言说，谁要是进了那个雾里啊，就再也别想出来了。
โอ
各位老铁，666赶紧刷起来啊！记得给打个赏啊！还有你的分享就是对丁丁最大的支持。
้ โอ้ โอ้โห มีขอกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะทุกคน <laughs>
哎，这都什么年代了，还有人掐这个装神弄鬼的饭呢？傻子才信呢。小姐姐，你可别害怕哦。
放心吧，大哥哥，我才不怕。
หนูไม่กลัวหรอกค่ะ
你们也是来旅游的？
พวกคุณเป็นนักท่องเที่ยวเหรอ อุ้ย
第一次来容易迷路，
โอ้
咱们要不加个微信？
แลกวีแชทกันไหมพ่อน่ะ
互相有个照应吧。
โอ้พ่อหนุ่มจีบลูกเขาอะ ให้มีการยิ้ม หันนาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
放开我！
โอ้
爸，爸，怎么了？
โอ้ เมื่อกี้คิดเหรอ
小姐姐，我扫你还是你扫我？
不用了，
哎，
走。
哎，
哎，
ไม่ต้องไปเถอะ อ๋อ พ่อห่วงลูกสาว เมื่อกี้คือไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือว่า
你妈之前的手机定位在这附近，
เหมือน ตรวจสอบเจอโทรศัพท์แม่อยู่แถวนี้
没信号，你跟她联系一下。
凭什么我们到处找他，
ทำไมต้องตามหาแม่
就应该让他自己来找我们？
เธอควรมาหาเราสิ ไม่ใช่เราไปหาเขา
燕尾蝶。
ผีเสื้อล่ะ โอ้ ผีเสื้อสวยนะ น้อง รถ แม่จ้า อุ้ย อย่างเสียวเลย เอ้า เอ้า
没事吧？
ไอคนขับเมื่อกี้มันเป็นไอคนที่ขอ WeChat เราเหรอ
这里路上很空，车都乱开，要小心，知道吧？
啊，那
ตรงนั้น เอ๊ะ นี่ ยังไงสิ
您好。
สวัสดีครับ
您好，
สวัสดีค่ะ
请问你见过这个人吗？
เคยเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคะ
我恨你。
ฉันเกลียดคุณ เอ๊ะ เออ น้องคนนี้ที่เราเห็นนี่นะ
爸，你看，
พ่อดูสิ
真是巧了，他也在找人呢。
เธอมาหาใครสักคนเหมือนกัน โหน้อง ลองไปดูสิ เพราะหน้าคุ้นมากเลยนะ เออ ชัดได้เท่านี้ โอเค ผู้หญิงตัวเล็กๆ หายไป ไปยังเกาะนี้ ไม่ใช่ เธอตามหาน้องสาวของเขา เอ้ย อีกครั้งเธอเป็นผู้หญิง อ๋อ เด็กผู้หญิงคนนั้นเหรอ เอาล่ะ ฉันขอไม่พูดอะไรตอนนี้ดีกว่า อาจจะผิดพลาดก็ได้ โอ้ ถามเธอทีหลัง ถ้าเธอไม่ตอบไม่มีประโยชน์จะพูดอะไรอีก ถามเหรอ เพราะว่า เธอมองหน้าเราแล้วคือเขาไม่พูดเลยนะ อาจจะเศร้าก็ได้นะ หรือว่าถามดีวะ เฮ้ย เราก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะทุกคน ไม่รู้จะ หรือว่าถามเลยวะ เอาความสงสัยดีกว่า ถามเผื่อจะรู้อะไร ผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนได้ยินคุณ แต่เธอไม่สนใจเรา เอ้า อ๋อ เราถามแล้วแต่เกิด โอ้ เราต้องเลือกอีกรอบเหรอ เออ งั้นปล่อยเวลาให้เธอนี่แล้วกัน
我见过他。
真的？
เอ้า
请问他在哪儿？
บอกได้ที่ไหนได้ไหม
他本来在这儿的，
เธออยู่ตรงนี้
现在走了。
แต่ตอนนี้เธอไปแล้ว
走了。
ไปแล้วเหรอ
这两天岛上雾大，
ตอนนั้นหมอกลง
船不会离开。
เรือจะไม่ออกไป
他应该还在岛上。
เธอน่าจะยังอยู่บนเกาะนะ
谢谢啊，
ขอบคุณมากครับ
谢谢，
ขอบคุณ
谢谢啊。
ขอบคุณค่ะ
谢谢啊。
เอ๊ะ อุ้ย โหรูปปั้นอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย โอ้
回去吧，
กลับกันเถอะค่ะพ่อเกาะใหญ่ขนาดเนี้ย
这么大个岛，像你这么找能找着？
พวกเราจะเจอเธอได้ยังไงกัน
找不着才更要找啊！
ก็
要是人家根本就不想被你找着呢。
ลองหาดูก่อน ถ้าเธอไม่ต้องการพบใครก็น่าจะรู้นี่ เรียกแม่ว่าเธอว่ะแสดงว่าเกลียดแม่มากเลย
你们到底为什么吵架？
ตามหาเธอทำไมกันล่ะ
没什么。
ไม่มีเหตุผลหรอก
对，我是小孩子，什么都不用知道，
หนูเป็นเด็กไปใช่ไหมล่ะ
糊弄糊弄就行了。
หนูยังเด็กใช่ไหมล่ะ พ่อก็เลยไม่ว่าอะไรเนี่ย น้องเขาอยากรู้เหมือนกันนะจริงๆ ปัญหาของผู้ใหญ่ อุ๊ย มีเหมือน วัดเส้าหลินหรือใครเนี่ยเป็นเทพเจ้าเหรอ โอ้ตอนเย็นแล้วล่ะ
回去吧，
กลับกันเถอะ
天都黑。
มันมืดแล้วล่ะลูก
快看！
พ่อดูสิ อะไรอ่ะ พระจันทร์สีเลือดเหรอ มีเลือดออกเหรอคุณพระจันทร์ รีบไปกันเถอะลูก ไปเร็ว อุ้ย อะไรอ่ะ หมอกเต็มเลย My God อะไร อุ้ย รองเท้าผูกโบ น้องคนนั้นอีกแล้วอ่ะน้องเสื้อแดงถือตุ๊กตาหมี น้องมีอะไรไม่พูดอ่ะ ตุ๊กตาหมีในมือมีดวงตาสีดำเป็นมัน ดูเหมือนมีชีวิตเหมือนกำลังปกป้องเจ้าของ หน้าขนลุก เอ๊ะแต่ว่าน้องไม่ได้มาลายนี่นาเหมือนน้องแค่มาพูดว่าเรามาสายไป น้องมาเตือนเราหรือเปล่า
小妹妹，
เอาเราหมกมุ่นกับน้องเสื้อแดงว่ะเอาแล้วเอาเงา เฮ้ยเนาะเฮ้ยลูกเราก็
等等，一心，
เดี๋ยวอีซินอย่าไป
一心。
อีซินลูกอย่าพึ่ง เดี๋ยวนะ เราต้องเลือกทางเดินแล้ววะ เราต้องไปทางไหนอะ สายหลักกับเลน ดินโคลนเหรอ
一心，
อีซิน อุ้ย
小心点啊！
ระวังลูกระวัง อะไรอ่ะ
你别乱动啊，一心。
ระวังนะ
小妹妹，
เด็กคนนั้น
她不见了。
เธอไปแล้ว เฮ้ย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  ตกใจหมด อ่ะโอ้โห
手给我，手给我！
จับไว้จับไว้จับไว้ จับไว้หุยหุยน้องเลือดออก เดี๋ยว อะไรเนี่ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยน้องน้อง อุ้ย โอ้ กดคลิกช่วยด้วยนะ โอ้โห
是你。
เป็นคุณนั่นเอง
举手之劳，不用谢。
ไม่เป็นไร โอ้ยยังเสียวเลย โอ้โหพ่อหนุ่มขอวีแชทแล้วว่ะ เขามาช่วยเราเว้ย
爸爸看一眼啊！
โอ้โห อุ้ยน้องเป็นแผล โอ้โห
我让你不要乱跑了吗？
พ่อบอกให้ระวังไงลูก
疼吗？
ว่าอย่าวิ่ง เข้าใจไหม เป็นไรหรือเปล่าลูก
还好还好，
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
幸好是石头刮破的，不会有什么大问题啊。
ดีที่ไม่เป็นไรมากนะลูก
感觉不像是石头。
มันไม่ถูกเหมือนหินเลยพ่อ
忍着点。
แสดงว่าแผลน้องไม่ได้โดนหินบาดเหรอ
一闪亮晶晶，满天都是小星星，
อ๋อพ่อร้องเพลงปลอบลูก
挂在天上放光明，好像许多
โอ
小眼睛。
้
这首歌不是这么唱的，怎么说你都不改。
你从小就怕疼，
<laughs> ลูกเกลียดความเจ็บปวดนี่
每次打完针就得给你这么唱，
พ่อก็ร้องเพลงนี้ทำให้ลูกหัวเราะ
唱完你就笑，到现在还一个样。
ลูกก็ยังเหมือนเดิมนะ
走，爸爸背你。来。
ไปเดี๋ยวพ่อพา กลับไปนะ โอ้โห เรื่องราวเข้มข้นมากทุกคน อย่างน่ากลัว
这不是我们来的路。
นี่ไม่ใช่ที่ที่เรามานี่ค่ะพ่อ อุ้ย โอ้ไม่ โอ้โห หลอนมาก My God
挂在天上放光明，
โอ้โห ก็ ขอ จบไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะทุกคน เรื่องมันน่ากลัวมากเลยก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Sleeping P ด้วยนะ แล้วมาลุ้นเรื่องราวกันต่อว่าสองพ่อลูกนี้จะเป็นยังไงกันต่อไป นี่ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย